วัดแสงแก้วโพธิญาณครับครูบาอริยชาติเชียงรายครับแม่สรวยครับ ผมแล้วผมนัดครับ ครับ วัดสวยมากครับ ครับผม ถามกันได้ครับพูดคุยกันได้ครับ ผมมาเชียงรายผมแวะ วัดนี้ตลอดครับผม วัดแสงแก้วโพธิญาณผมแวะตลอดครับผมหรือว่าปีใหม่สงกรานต์
ไอ้ต้องซื้อตั๋วเล่นศาลาก่อนนะเจ้าคนละ40
อ๋อ
บาทนะเจ้า
คนละ40
อ๋อ จะมีถุงข้าวขึ้นมานะเจ้า
ใช่ปีใหม่สงกรานต์มาผมจะแวะมาตลอดครับ วันนี้ผมจะแวะประจำ ปีใหม่สงกรานต์ ถ้าเชียงรายก็จะแวะวัดแสงแก้วโพธิญาณครับ แต่ถ้าเข้าเชียงใหม่ผมจะแวะวัดพระธาตุดอยคำครับผม